นู่นนะครับ หน้างานก็เละนะครับ นู่นนะครับ เละเลย ที่พักที่นอนนะครับ ท่วมแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มีที่นอนกันแล้วนะครับ คืนนี้ เละนะครับ น้ำท่วมเลยนะครับ คืนนี้ได้กินอึ่งแน่ แต่ไม่มีไฟฉายนะ <laughs> เอาไฟฉายที่ไหนไปส่องอึ่งเนาะทีนี้ เดี๋ยวจะไปหาตระเวนซื้อไฟฉายนะครับ คืนนี้นะ ไม่รู้จะมีอึ่งร้องหรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็ต้องไปตระเวนหานะครับ ดูครับที่นอนนะครับ จมแล้ว จมแล้ว เดี๋ยวเปิดน้ำก่อนนะครับ น้ำเข้มข้นมากครับ น้ำดูน้ำนะครับ อันนี้ได้ต้มอึ่งครับนี่ เอาไข่ไข่ลงไปเลยนะครับ ต้มนะครับ ต้มให้เปื่อยนะครับ ไม่ต้องคนนะครับ ไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอให้เปื่อยก่อนนะครับ นี่นะครับ ดูในหม้อนะครับ ตากล้องดูในหม้อกันนะครับ มีแต่ไข่ไข่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอให้สุกก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ครับ สวัสดีทักทายนะครับผม วันนี้ได้ต้มอึ่งครับ เมื่อคืนนะครับ นู่นครับ ฝนตกหนักครับ อยู่หน้างานนะครับ นี่ ดูครับ หน้างานอยู่ฝั่งโน้นนะครับ เละนะครับ เมื่อคืนได้อึ่งนะครับ ต้มอึ่งใส่นี่ครับ ใบมะขามอ่อนนะครับ เดี๋ยวต้มอึ่งกันนะครับ ก็ทำการชำแหละผ่าท้องเรียบร้อยแล้ว ต้มแล้วครับ แต่ยังไม่เปื่อยนะครับ ก็เหลือปรุงรสปรุงอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่ครับ กำลังจะเปื่อยแล้วครับ ต้มน้ำปลาร้านะครับ ใส่น้ำปลาร้านะครับ ก็ไม่ได้ใส่เยอะนะครับ ก็ใส่พอประมาณนะครับ ตบท้ายด้วย คนอีสานก็น่าจะใส่ใบกะเพรานะครับ แล้วก็เน้นใบมะขามอ่อนนะครับ ต้มให้อร่อยๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเตรียมใบกะเพรานะครับ นี่นะครับ จะเอาใบกะเพราเนี่ยนะครับ ใส่นะครับ เดี๋ยวรอให้มันเปื่อยนิดหนึ่งก่อนนะครับ เรารอชิมน้ำดูว่าประมาณไหนนะครับ นี่ครับ อึ่งครับ อึ่งสดๆจากทุ่งนานะครับ ตกหนักมากครับเมื่อคืนนะครับ ดูที่นอนน้ำท่วมนะครับ ได้เป่งน้ำออกตรงนี้นะครับ เปิดน้ำออกครับ อันนี้ต้นบักบกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูหน้างานนะครับ สภาพประมาณนี้นะ เละนะครับ ตรงนู้นครับ เป็นตรงบ้านนี้นะครับ ตรงแปลงข้างในเนี่ย เป็นบ่อเลข 8 แล้วก็ฝั่งนู้นครับ เป็นบ่อสี่เหลี่ยมนะครับ เมื่อเช้าเดินไปสำรวจนะครับ ก็มีเป็นดินทรายครับ ก็มีสไลด์ มีพังบ้างครับ แล้วต้องไปเก็บอีกนะครับ เมื่อวานว่าจะเก็บให้เสร็จนะครับ ก็ยังไม่เสร็จ <laughs> ก็ต้องรออีกหน่อยครับ หน้างานครับ ตรงนี้ประมาณพื้นที่ 5 ไร่ครับ เดี๋ยวเราต้มให้เปื่อยก่อนนะครับ ต้มอึ่ง เปิดให้ชมให้หายอยากก่อนนะครับ บางคนเขาก็ไม่ได้กินนะครับ นี่ครับ เขามีไข่ไม่กี่ตัวแล้วครับ กำลังจะได้ที่แล้วนะครับเพื่อน โอเคนะครับ เดี๋ยวก็รอนี่ครับ ข้าวร้อนๆ นะครับ เดี๋ยวเรากินข้าวด้วยกันนะครับเพื่อน ฝากด้วยครับ ไม่ได้ลงนานนะครับ ช่อง YouTube ของผมนะ ห่างหายไปนานมากนะ ก็งานยุ่งๆ นะครับ ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันนะครับ โอ้ ได้การแล้วครับ เดี๋ยวดูในหม้อครับ ครับ เริ่มเปื่อยแล้วครับ เปื่อยแล้วครับ ได้การ ได้การ โอ้ย นี่ครับ ได้การแล้ว เดี๋ยวรอชิมแป๊บหนึ่ง ว้าย พอดี เฮ้ย สดชื่นครับ ฝากด้วยครับ เดี๋ยวตักใส่จานก่อนนะฮะ